ฮอยใจบั้งไฟแสน
บังไฟ เออ ไป บังไฟ
สาวยโสธรใจหำหอนยืนน้ำตาไหล เคยเดินเคียงอ้ายปีกลายงานบุญบั้งไฟวิมานสวนเทน แงนเบิ่งองค์นาคู่องค์ทันคาแต่บ่เห็นแฟนอยากผูกหัวใจใส่บั้งไฟแสนตกลงดินแก่น เด็กใจ พังพา
สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับพิชิต Official นะครับ ยังอยู่กับ การ reaction ศิลปินนะครับที่ผมชื่นชอบนะครับ พิเศษนิดนึงนะครับพิเศษนิดนึง อี พี นี้นะครับ เพราะว่าผมพูดถึงศิลปินคนเดียวแล้วก็ทำเออแล้วก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ผมทำคลิปครั้งที่สองนะครับน้องคนนี้น่าสนใจยังไงนะครับ เป็นใคร มาจากไหนนะครับน่าสนใจยังไงอะไรคืออะไรคือสิ่งที่น่าสนใจสำหรับผมนะครับแล้วก็ แล้วก็ผมอยากจะนำมา reaction แล้วก็แลกเปลี่ยนกันถ้าพี่ๆคนไหนได้ไปดูวิดีโอในช่องผมนะวิดีโอที่ผ่านมาเนี่ยวิดีโอที่ผ่านมาผมพูดถึงนักร้อง น้องผู้หญิงคนหนึ่งนะครับชื่อ เธอชื่อว่าไอซ์ณัฐนิชานะครับน้องไอซ์เนี่ย ไอซ์เนี่ยเป็น เป็นคนจังหวัดศรีสะเกษนะครับไอซ์เป็นคน อำเภอเบญจลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษซึ่งเป็นอำเภอใกล้ๆกันกับผมผมอยู่อำเภอ เบญกันทรลักษ์นะครับส่วนน้องไอซ์เนี่ย นะครับอยู่เบญจลักษ์นะครับใกล้ๆกันนะครับมันติดกันเลยไม่ใช่ใกล้หรอกมันติดกันนะครับแล้วก็สิ่งที่น่าสนใจสำหรับผมผมไม่เคยรู้จักไอซ์มาก่อนนะครับคลิปวิดีโอที่แล้วที่ผมพูดถึงน้องตอนนั้นน้องน้องขึ้นร้องเพลงบนเวทีของปฐมบันเทิงศิลป์ของพ่อดาบสอนะครับเพลงที่น้องร้องคลิปวิดีโอที่แล้วที่ผมนำมา reaction พูดคุยแลกเปลี่ยนกันก็คือชื่อเพลงว่า เมียเช่านะครับ เมียเช่าร้องได้น่าฟังเพราะว่าคือสิ่งที่ผมสนใจสำหรับน้องคนนี้นะฮะน้องคนนี้เมื่อผมได้ฟังเสียงได้เห็นสีหน้าท่าทางแววตาแล้วก็บุคลิกเป็นคนเป็นเขาเรียกว่าเป็นนางเอกน้อยนะครับเป็นตาฮักนะครับแล้วก็เป็นคนที่ยิ้มมีเสน่ห์มากแล้วก็ผมว่าเป็นคนขี้อายที่น่ารักนะครับแววตาน้องมีเสน่ห์นะครับแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดที่ผมสนใจนะครับก็คือว่าเสียงร้องของน้องแล้วก็การ คือพูดง่ายๆว่าแม้ขนาดว่ายังไม่ได้ entertain แบบเต็มที่นะผมรู้สึกว่าน้องจะเป็นคนขี้อายที่หนึ่งเวลาขึ้นแสดงบนเวทียังไม่ได้ entertain แบบเต็มที่เลยแต่ว่าเรารู้สึกว่า เรารู้สึกว่าแบบเหมือนเหมือนที่ผมก็เป็นคนฟังเพลงทั่วๆไปเหมือนกับพี่ๆพอได้ฟังเสียงเธอแล้วมันรู้สึกว่า น้องคนนี้มันร้องเพลงมีเสน่ห์อะนะครับ น้องนางเอกหน่อยผู้เนี่ยร้องเพลงมีเสน่ห์แล้วก็ศิลปินคนนี้ร้องเพลงมีเสน่ห์ทีเนี้ยผมก็เลยพูดถึงน้องอีกครั้งหนึ่งแล้วคือคลิปวิดีโอนี้นะครับพูดถึงน้องไอซ์ณัฐนิชานะครับอีกครั้งหนึ่งสาวน้อยจากจังหวัดศรีสะเกษอำเภอเบญจลักษ์นะครับเพลงที่น้องร้องก็เป็นอีกเพลงหนึ่งที่ร้องไว้ตอนที่ไปขึ้นเวทีของพ่อดาบสปฐมบันเทิงศิลป์เพลงนี้ร้องเมื่อปีนี้นะครับตอนต้นปีเนี่ยนะครับที่น้องไปกับเพื่อนๆก็จะมีน้องครีมนารีรัตน์แล้วก็พระเอกโชคนะครับพระเอกโชคโชคชัยน้อยปรารถนานะครับขึ้นขึ้นทำการแสดงอยู่บนเวทีขึ้นไปโชว์แต่สิ่งที่ผมสนใจมากๆก็คือน้องไอซ์เนี่ย แล้วก็คลิปที่สองเนี่ยเพลงที่ผมนำมาแลกเปลี่ยนแล้วก็พูดคุยแล้วก็มา reaction ใหญ่แลกเปลี่ยนกันว่าได้ฟังแล้วพี่ๆรู้สึกเป็นยังไงบ้างเพลงนี้ห้อย เอ่อ เขาเอ่นว่าถ้าอ่านถ้าจะเห็นเห็นพี่ๆที่อยู่บนเวทีพูดห้อยใจบั้งไฟแสนนะครับถ้าพูดถึงห้อยใจคำว่าใจใจกินกินไปไปเนี่ยมันพอพูดคำนี้ปุ๊บทุกคนจะรู้ทันทีเลยว่านี่คือศรีสะเกษ มันเป็นเหมือนเอกลักษณ์เลยแบบกินกินไปไปนะครับแล้วเพลงนี้ก็คือ เอ่อผมไม่รู้แล้วถ้าพูดว่าห้อยใจบั้งไฟแสนมันจะพูดได้ถนัดมากกว่า นะครับ เป็นเพลงของบิวจิตใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะ ถ้าผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับขออภัยด้วยแล้วก็ไอซ์ร้องเพลงนี้ผมว่า สาวยโสธรใจหำฮอน คือคือฟังแล้วผมผมผมชอบมากๆเลยนะครับชอบมากๆเลยแล้วก็ร้องแบบ ไม่ต้องไม่ต้องมีอะไรมากเลยไม่ต้องไม่ต้องเต้นไม่ต้องอะไรมากแค่ร้องแล้วก็ยิ้มแล้วก็เขาเขาเรียกว่า เอาเสน่ห์ของตัวเองนะเสน่ห์ในการร้องเสน่ห์นี่เรายังไม่เห็น ยังไม่เห็นเสน่ห์ในการพูดในการที่จะทักทายกับ เอฟ ซี แฟนคลับหน้าเวทีศิลปินคนนี้เป็นศิลปินน้องใหม่ๆจริงๆนะครับใหม่จริงๆแล้วก็ผมเชื่อผมผมเชื่อว่า เอ่อเป็นคนที่เป็นไอซ์ณัฐนิชาเนี่ยนะครับเป็นอีกคนหนึ่งที่น่าจับตามากๆนะครับที่น่าจับตาแล้วก็น่าติดตามมากๆแต่สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกพี่ๆนะครับบอกจะบอกพี่ๆไว้ตรงนี้เลยว่าสำหรับน้องไอซ์ณัฐนิชานะครับนางเอกน้อยผู้นี้ฤดูกาลหกเจ็ดหกแปดเนี่ยเพิ่นสิได้รับเพิ่นสิเป็นอีกครั้งหนึ่งแล้วก็เป็นผมเชื่อว่านี่น่าจะเป็น นี่น่าน่าจะเป็น special น่าจะเป็น special experience ก็คือเป็นประสบการณ์ที่แบบที่ดีมากๆอีกครั้งหนึ่งของน้องไอซ์ของของน้องสาวหลาคนนี้นะครับ จะมีโอกาสได้ขึ้นไปเป็นเขาเรียกว่าสาวหมอลำนะครับแบบเต็มตัวนะครับคือบอกง่ายๆว่าเป็นนางเอกน้อยเลย เป็นนางเอกน้อยนะครับ บนเวทีของไก่สยามบันเทิงศิลป์นะครับ เป็นเป็นวงหมอลำลำทำนองขอนแก่นแล้วก็เป็นวงหมอลำของจังหวัดศรีสะเกษ วงหมอลำดินแดนสี่เผ่าไทยลาวเขมรสวยเยอนี่แหละนะฮะ ของบอสไก่ นะครับไก่สยามบันเทิงศิลป์ให้พี่ๆให้พี่ๆจำชื่อนี้ไว้นะครับแล้วปีนี้จะฤดูกาลหกเจ็ด หกแปดนี่จะเป็นฤดูกาลแรกที่น้องสลาคนนี้น้องไอซ์ณัฐนิชานะครับที่พี่ๆมองหน้าเธอไว้นะครับด้วยความด้วยความที่เป็นคนที่มีเขาเรียกว่าหน้าตาน่ารักนะครับแล้วก็แววตาที่มีเสน่ห์ เหนือกว่านั้นก็คือเสียงนะครับในความรู้สึกผมเสียงเป็นเสียงเป็นคนร้องเพลงที่เสียงมีเสน่ห์แล้วก็เรื่องหุ่นเรื่องอะไรได้หมดเลยนะครับครบเครื่อง พูดง่ายๆว่าในความรู้สึกผมคือมองมองเด็กคนนี้นะครับมองน้องสาวหลาคนนี้ผมว่า โหเป็นนางเอกได้เลยอ่ะแล้วก็ผมเชื่อว่านี่จะเป็นอีกหนึ่งเพชรเม็ดงามของจังหวัดศรีสะเกษ ถ้าพูดถึงจังหวัดศรีสะเกษพี่ๆทุกคนก็ต้องนึกถึงน้องอุ๋งอิ๋งอยู่แล้วอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงหมายถึงศิลปินที่ประสบความสำเร็จในระดับสูงแล้วก็เป็นเพชรเม็ดงามอีกอีกคนหนึ่งของจังหวัดศรีสะเกษที่ประสบความสำเร็จแล้วก็มีชื่อเสียงโด่งดังมากๆนะครับที่ตอนนี้อยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงกับบอสโจ ยมนินทร์นามวงศานะครับผมเชื่อว่าไอซ์ณัฐนิชานะครับที่เป็นอีกคนหนึ่ง ที่เป็นเขาเอ่นว่านางเอกน้อยอีกคนหนึ่งที่ มีโอกาสจะประสบความสำเร็จในระดับสูงไม่ได้ต่างจากศิลปินท่านอื่นๆไม่ได้แตกต่างจากศิลปินท่านเมื่อกี้ที่ผมพูดถึงแต่ว่าไม่ไม่ได้เปรียบเทียบนะครับขออนุญาตที่พูดถึงไม่ได้เปรียบเทียบผมเชื่อว่าศิลปินหลายๆคนบ่ว่าสิเป็นน้องๆอยู่จังหวัดศรีสะเกษผมเชื่อว่าไอซ์ก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ชื่นชมน้องอุ๋งอิ๋งนะครับอุ๋งอิ๋งเป็นอุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลไปแล้วเป็นเขาเรียกว่าเป็น the icon ไปแล้วเป็นสัญลักษณ์ไปแล้วแต่ว่าไอซ์ณัฐนิชาผมมองดูสีหน้า ด้วยหน้าหน้าตาที่น่ารักนะครับออกไม่หมวยนิดนึงรอยยิ้มรอยยิ้มแบบเขินอายมีเสน่ห์แล้วก็เป็นคนที่มีแววตามีเสน่ห์มากๆนะครับแววตามีเสน่ห์มากๆแล้วก็ เสียงไม่ต้องพูดถึงผมว่าเสียงเนี่ยผมว่าพ่อพ่อแม่แม่พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี แฟนคลับจะชอบแน่ๆแล้วก็จะเอ็นดู เด็กผู้หญิงคนนี้นะครับไอซ์ณัฐนิชาสาวน้อยจากอำเภอเบญจลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนี่จะเป็นอีกศิลปินดาวรุ่งอีกคนหนึ่งที่จะมีโอกาสเจอจรัสเป็นดาวจรัสฟ้าผมขออนุญาตใช้คำนี้เลยนะครับเป็นดาวจรัสฟ้าขึ้นมาประดับวงการหมอลำบ้านเฮานะครับฝากน้องสาวหลาคนนี้ไว้นะครับผมพูดถึงเธอนี้เป็นครั้งที่สองนะครับ ครั้งที่แล้วผมก็พูดถึงครั้งนี้ขออนุญาตที่จะพูดถึงอีกเลยเพราะว่าผมประทับใจมากๆแล้วก็มองหน้าผมรู้สึกชื่นชอบเป็นเป็นเป็นเด็กที่มีเสน่ห์นะครับแล้วก็ เธอจะได้รับโอกาสจากบอสไก่ไก่สยามบันเทิงศิลป์เนี่ยจะได้ขึ้นที่ได้ขึ้นเป็นนางเอกน้อยนะครับฝาก ลูกสาวฝากน้องสาวนะครับจากจังหวัดศรีสะเกษอีกคนหนึ่งจากอำเภอเบญจลักษ์ไว้ในเอาอ้อมอกอ้อมใจในเด้อครับ พ่อพ่อแม่แม่นะฮะแล้วรอดูมารอดูมารอดูเด็กคนนี้มารอดูผู้หญิงคนนี้ มาถาเบิงสาวหน่อยคนนี้นะครับ ไอซ์น้องไอซ์ณัฐนิชาบนเวทีไก่สยามบันเทิงศิลป์ฤดูกาลหกเจ็ดหกแปดนี้ มาเบิงอีหลาหน่อยคนนี้ทั้งเวทีเด้อผมบอกแม่ๆนะครับผมฝากให้จับตาเลยสำหรับอีหลาหน่อยคนนี้ไอซ์ณัฐนิชา มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จไม่ได้แตกจากจากศิลปินรุ่นพี่คนอื่นๆ ที่เป็นดาวจรัสฟ้าอยู่ณปัจจุบันนี้ที่เป็น คนศรีสะเกษนะครับ นี่คือลูกหลานศรีสะเกษฝากพี่ๆทุกๆคนนะครับ พูดถึงวงการลูกทุ่งหมอลำบ้านเราก็เป็นของภาคอีสานแล้วก็เป็นของประเทศไทยไม่ได้จำแนกไม่ได้จำแนกแบ่งแยกจังหวัดเพียงแต่ผมอาจจะพูดให้ชัดเจนว่า ไอ้สาวน้อยผู้นี้มาจากอำเภอเบญจลักษณ์มาจากจังหวัดศรีสะเกษนะครับฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับสำหรับน้องไอซ์ณัฐนิชามาดูกันว่าการ บทบาทนางเอกน้อยนะครับ ครั้งแรกในชีวิตของเธอบนเวทีไก่สยามบันเทิงศิลป์จะเป็นยังไง ผมว่าว้าวแน่นอนคนนี้น่าสนใจมากๆฝากติดตามไว้เลยนะครับไอซ์ณัฐนิชานะครับติดตามความเคลื่อนไหวของน้องได้ที่ไอซ์ณัฐนิชาแฟนเพจใน Facebook นะครับคลิปวิดีโอนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับพี่ๆคนไหนมี ความเห็นอยากจะแลกเปลี่ยนกันฟังเพลงที่ผมเอามาฮอยใจบั้งไฟแสนแล้วรู้สึกยังไงกับเสียงร้องของน้องคนนี้ดูหน้าตาแล้วเป็นยังไงดูรอยยิ้มแล้วเป็นยังไงดูหุ่นแล้วเป็นยังไงดูแววตาแล้วเป็นยังไงผมว่าครบเครื่อง สำหรับการเป็นนางเอกหน่อยบนเวทีหมอลำนะครับฝากไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับเดี๋ยวพบกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีครับขอบคุณครับ